ในศึกเวนไบเคมูนะครับวันนี้ก็มีมวยรักมวยชอบมาฝากกันเช่นเคยทั้งสี่คู่นะครับในศึกมวยดีวิถีไทยครับที่เวทีมวยอตกสามนนทบุรีนะครับผมก็เดี๋ยวจะเริ่มกันตั้งแต่คู่ที่ห้า หก เจ็ด แปดเลยละกันนะครับทางถ่ายทอดสดผ่านทางช่องแปดนะครับหมายเลขยี่สิบเจ็ดนะครับแต่ใครอยากดูช่วงแรกก็ติดตามได้ทางพรายทีวีนั่นเองนะครับก็คู่เปิดหัวทางช่องแปดก็คือฟ้าแลบโตโยต้าระยองครับเจอกับทางด้านเจ้าบักโจ้สิทธิ์คุณมะนะครับคู่นี้ก็ไปปล่อยมาเจอกันเลยครับทางด้านเจ้าฟ้าแลบเนี่ยตอนแรกก็เจอกับคนอื่นแหละนะแต่ก็จะคู่ชกไม่พร้อมนะครับเลยเอาบักโจ้สิทธิ์คุณมะมาแทนนะครับคู่นี้ก็เลยไปปล่อยมาชกเลยนะครับบักโจ้ก็การเตรียมตัวก็จะเป็นรองหน่อยแรงปะทะก็จะเป็นรองหน่อยไอ้เจ้าฟ้าแลบก็จะได้รูปร่างสูงยาวนะครับคู่นี้ก็เข้าฟ้าแลบไปแล้วกันซื้อสภาพร่างกายไป ส่วนคู่ที่สองครับเพชรสองภาคปอประวิทย์ครับเจอกับทางด้านใจเพชรพัชรยิมนะครับคู่นี้พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์เท่ากันนะครับคู่นี้ก็ใช้บริการกันมาแล้วสามครั้งนะครับทางด้านใจเพชรชนะสองแล้วก็เพชรสองภาคชนะหนึ่งนะครับผมก็ส่วนมากใจเพชรที่ชนะเนี่ยก็อาศัยหมัดศอกนะที่คมแล้วก็หนักนะครับบดเอาชนะไปพรุ่งนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เวทีนี้นะครับผมต้นๆผมยังชอบที่ใจเพชรนะเพราะว่าจังหวะฝีมือดีมีหมัดมีศอกนะทางด้านเจ้าเพชรสองภาคเนี่ยระบบป้องกันตัวไม่เท่าไหร่แต่ช่วงหลังเนี่ยสภาพร่างกายถือว่าดีขึ้นพอโดนแล้วเริ่มทนได้ขึ้นก็ต้องมาวัดกันที่ปลายๆว่าโดนต่อโดนใครจะดีกว่ากันแต่ผมชอบอาวุธของใจเพชรนะชั่วโมงนี้ดูกำลังมั่นใจเลยส่วนคู่เอกนะครับจอมเดชไซรัสยิมครับ หนึ่งร้อยสามสิบสามจุดห้าครับเจอกับเพชรธีระอวุฒิพงศ์นะครับหรือว่าเจ้านพเก้าเดิมนั่นเองนะครับคู่นี้พิกัดเท่ากันครับหนึ่งร้อยสามสิบสามจุดห้าปอนด์นะครับทางด้านจอมเดชก็มาผ่านสบายครับส่วนทางด้านเจ้าเพชรธีระก็มาลดไปจุดสามนะครับทางด้านเพชรธีระก็มวยเข่าสูงยาวก็ได้ใหญ่กว่าหน่อยครับได้แรงปะทะดีกว่าสำหรับเจ้าจอมเดชเวทนี้ก็จะสบายหน่อยคุมไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่คู่นี้ปะทะไปแล้วบทเบียดไปแล้วผมยังชอบไปปลายของเจ้าเพชรธีระนะครับหรือว่าเจ้านพเก้าครับซื้อความใหญ่เอาไปนะผมว่าโดนต่อโดนเนี่ยน่าจะอันตรายกว่าส่วนคู่ที่สี่ครับหรือว่าคู่แปดของกระดานนะครับแบงค์ชาติทตกุดน้ำใสหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์เจอกับพลังเพชรซีซอบีครับหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์เท่ากันนะครับพลังเพชรเนี่ยโอ้โหอายุยี่สิบกว่าแล้วนะก็ถือว่าโตกว่าเยอะนะครับส่วนแบงค์ชาติเนี่ยเพิ่งอายุสิบสี่นะก็ไม่รู้ว่าความเป็นเด็กกับผู้ใหญ่เจอกันเนี่ยมันจะมีผลมากน้อยแค่ไหนแต่ผมชอบความห้าวของแบงค์ชาตินะน้องดูมั่นใจน้องดูกล้าบวกกล้าแลกนะครับผมว่าน่าลุ้นน่าเชียร์น้องไปซื้อขายละกันฝากไว้สี่คู่พรุ่งนี้นะครับก็ชอบเจ้าฟ้าแลบชอบใจเพชรชอบเพชรธีระแล้วก็ชอบแบงค์ชาตินะครับผมนี่ก็เป็นมวยรักมวยชอบที่นำมาฝากกันในสัปดาห์นี้นะครับจะตามได้สวนได้ก็ไม่ว่ากันนะครับผมก็แล้วก็พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe YouTube Muaythai สองพัน ด้วยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ